สวัสดีครับผม เออ ผมก็จะชอบพิงชอบนอนชอบเอน พูดธรรมะนะครับ เพราะว่า ร่างกายมันเพลียมันเหนื่อยนะ เพราะว่าผมไป ขายของทุกวันนะครับ ผมขายของผมก็ยืนขายนะ งานผมเป็นคน เป็นงานยืนนะครับ ผมเป็นคนชอบยืน นะผมไม่ไม่ค่อยชอบนั่ง ในที่ขายของ มันก็ เหนื่อยนะ ก็เพลีย มีเราเหนื่อยเราเพลียไหมฮือไม่มีหรอกครับนะ นะพอมาพูดธรรมะในลักษณะนี้ ในท่าทางลักษณะกวนๆ คนก็รับไม่ได้กันนะ ผมก็ไม่ได้ว่าพวกเขานะคนรับไม่ได้คนปฏิเสธออกไป ก็ได้แต่บอกคำว่าเสียใจด้วยนะครับ ส่วนคนรับได้ คือคนพวกนี้เขาพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังนะครับ นะชื่อช่องผมก็บอกนะ นักเลง นักเลงธรรม แต่ไม่ได้เจตนาทำตัวนักเลงหรอกครับมัน มันมาแบบนี้เองมันอะนะ ผมก็ไม่เคยรู้มันจะเป็นแบบนี้ อืมผมก็นึกว่าต้องนั่งนิ่งตัวตรงใส่ผ้าขาว อืมแสดงธรรมะตั้งกล้องให้สวยๆ ผมก็นึกว่าจะเป็นแบบนั้นนะเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อน อืม นะ พอมาถึงจุดที่อิสระขาดจากความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา ผมจะอยู่ท่าไหนก็ ช่างผมเถอะนะ พวกท่านก็ฟัง ฟังไป ฟังให้มันเกิดปัญญานะครับ สติ มาปัญญาเกิด นะ นั่นแหละ สติมาคืออะไร นะ เมื่อเห็นว่าใช่แล้วนั่นแหละ เมื่อพวกท่าน ไปฟังครูบาอาจารย์แต่ละสำนักมาทุกที่ทุกที่ทุกที่แล้วไปปฏิบัติตรงนั้นตรงนี้ไปนั่งดูลมหายใจไปนั่ง ภาวนาพุทโธนะโมสังโฆมาเยอะแยะมากมายไปฝึก มโนมยิทธิฝึก ฌานฝึกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรมาเยอะแยะมากมาย ก็ได้แต่หลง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 มาเรื่อย จนมาเจอท่านอาจารย์วิทย์ และมาเจอผมเป็นศิษย์ท่านอาจารย์วิทย์ ถ้าพวกท่านมีสติขึ้นมาหน่อยบอกว่าโอ้ กูมีแต่หลงไปทุกที่ คนนี้พูด เออเข้าท่าเว้ย ลองฟังดูนะสติมาแล้วมาแล้วครับสติมาแล้ว อืมเขาเรียกว่าตื่นตัว นะครับ นั่นแหละปัญญามันจะเกิด ทีนี้ฟังรู้เรื่องนั่นแหละปัญญาเกิดสติมาปัญญาเกิด นะครับ ฟังยังไม่รู้เรื่องก็ฟังไปครับ ฟังจนมันรู้เรื่องนะ ฟังจนมัน ไปถึงอันสุดท้ายที่เรียกว่าคา เพราะว่าถ้าคาอยู่มันจะเกิดการประมวลธรรมะนะครับมันจะเกิดการ คิดตาม อืม เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นด่านที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ด่านประมาณในธรรมอ่ะ นะ มันจะประมาณในธรรมออกไปได้ทุกเมื่อนะครับเพราะมันจะหลง มันจะหลงรู้ เวลาผมยิง ชี้ธรรมะให้ตอนจบอ่ะ ถ้ามันไม่หลงรู้ล่ะ มันจบนะครับเพราะว่ามันจะทุกข์ คนพวกนี้อ่ะ มันจะทุกข์มันจะสงสัยนะครับ นั่นแหละ อันนั้นเขาพร้อมจบนะ อืมแต่ต้องไม่ให้ผมชี้ให้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าสงสัย แต่ถ้าหลงไปสงสัยแล้วทำเป็นปฏิเสธแล้วไปทำความสงบ อืมทำความสงบ ใช้ลมดูลม เล่นเพื่อจะไม่ให้ตัวเองสงสัยเอาเอาความสงบไปปิดกั้น ไม่ให้เห็นตามความจริง พวกนี้มันจะ ไม่รับ ความไม่พอใจนะมันจะปฏิเสธผัสสะ ผัสสะโกรธมันปฏิเสธนะ มันจะรับแค่ความพอใจ แล้วก็เฉย แล้วก็เฉยไว้มันก็จะคอยดูความเฉยของมัน คอยดูความนิ่งของมัน ไม่ให้เคลื่อนไหว นี่แหละ มันก็จะบอกว่า ทุกสรรพสิ่งนี่เป็นเป็นสมมุติเป็นธรรมชาติ อืม เป็นธรรมชาติเป็น เป็นเกิดดับ อืมเพราะอันนี้มันมันประมวลมาได้หมดแล้วข้างนอก แต่มันไม่ได้เห็นตัวเอง นะ มันไม่ได้เห็นตัวเองว่ามันหลง เพราะฉะนั้น ธรรมะของผมครับ เอาปัญญาชี้ให้ จะให้มันเห็น นั่นแหละ หลงนี่ว่า อันนี้เฉพาะคนเขา ทุกข์สงสัยนะ แต่พวกมันปฏิเสธ ทุกข์ไปแล้วปฏิเสธความสงสัยไปพวกนั้นช่วยไม่ได้นะครับ เพราะมันปฏิเสธไปแล้วมันหลงแล้วหลงเลยอ่ะนะ เหมือนไอ้ กาโต้อะไรนั่นอ่ะนะ ไอ้ช่องไอ้กาโต้อ่ะอืม เออทำเป็นจะมา หาหาคนไปติดตามไปหาจากช่องนั้นช่องนี้เพื่อจะไปติดตามช่องตัวเองนั่น นั่นแหละนั่นหลง มีการมาสอนผมบอกให้ใช้ลมให้เป็นดูสิ ไอ้ห่าเออ ผมประกาศตน จบกิจไปตั้งนานแล้วเออ ตัวเองเพิ่งตื่นรู้เข้ามา ก็ทำเป็น คิดจะมาสอนดูสิ เออ เห็นมันไปสอนแม้กระทั่งช่องท่านอาจารย์วิทย์ดูดิคน นี่แหละถ้ามันได้หลงอ่ะ ได้หลงทางธรรมะแล้วมันเป็นอย่างนี้นะคนกิเลสมันตัวใหญ่นะครับ เออ มันอยากโค่นคนนั้นคนนี้ไปทั่วเลยทีนี้ ไอ้กาโต้ ไม่รู้เรื่องเลย ชี้ให้ไม่รับเอาเลย ชี้ให้ของง่ายๆมันไม่รับเอา เออ นั่นแหละ พวกติดลม พวกหลงลม แทบทุกสำนักนะครับ หลงลม หลงลมพอมัน ออกจากลมมาออกจากลมมามาสอนธรรมะใช่ไหมหลงก๊อป หลงก๊อปบัญญัติ ก๊อปตำราก๊อปครูบาอาจารย์ ก๊อป ท่านอาจารย์วิทย์ ก๊อปผมก๊อปคนนั้นคนนี้ก๊อปพวกปึกเปลือกด้วยกันอ่ะ ก๊อปพวกติดกับพีอยู่ด้วยกันอ่ะ ก๊อปเรื่องฌานเรื่องอะไรพวกนี้เยอะแยะ ก็ก๊อปเรื่องลมอยู่ดีอ่ะ หลายๆคนนะ แต่บางคนไม่ได้ก๊อปเรื่องลม ก๊อปธรรมะโดยเฉพาะเลย เกิดมาเพื่อก๊อปก๊อปธรรมะเออ แต่รักษาจิตตัวเองไว้เพื่อจะเอาจิตเข้านิพพาน อืม จิตเดิมแท้ของเรามันใสบริสุทธิ์นั่นแหละอืม นะ มันเป็นจิต อ่า มันเป็นจิตไอ้นิพพานธาตุ เป็นธาตุรู้เป็นอะไรของเขานั่นแหละนะมีคนคนหนึ่งอ่ะตัวนี้ เป็นนักก๊อปตัวจักร นะ เขาก็ขยายอาณาจักรเขาหลายช่องแล้วมั้ง ช่องของเขา อืม ตัวของเขาแหละทำขึ้นมาช่องของเขาอ่ะ พระคนนี้เขาไม่กล้าแสดงตัวตนนะ เป็นใครไม่มีใครรู้จักนะครับ เขาเอาแต่เสียงที่บันทึกเทปไว้ มาฉาย มีแค่เสียง มาฉายออกทาง ทางคลิป YouTube เป็นแค่คลิปเสียง ไม่มีใครมีบุญวาสนาได้เจอเขานะครับชาตินี้ นะ ไม่มีใครรังเกียจคุณหรอกว่าคุณจะเป็น ตัวตนยังไงตัวจริงคุณอะนะ คุณจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นตุ้งติ้งก็ไม่มีใครรังเกียจหรอกครับตรงนั้นนะนะ ถ้าจะเข้าถึงเห็นธรรมได้จริงๆอ่ะ มันไม่เกี่ยวนะครับ เป็นเกย์เป็นตุ๊ดได้หมดอ่ะ เพียงแต่ มีประสาทสัมผัสปกติทุกอย่างนะครับมีสมองปกติทุกอย่าง นั่นแหละ แม้แต่ตาบอดสมองปกติก็ เห็นธรรมได้นะครับ เพราะตรงนี้มันไม่ได้เห็นด้วยตามันเห็นด้วยปัญญานะครับ แขนขาดขาขาดได้หมดแหละ ยกเว้นสมองพิกลพิการแค่นั้นนะครับ ถ้าโรคสมองพิการก็คือ จบเฮนะครับ เขาต้องชดใช้วิบากกรรมไงคนพวกนั้น ก็ต้องไปไปต่อนะครับ สัตว์เดรัจฉานก็เช่นกันก็ต้องชดใช้วิบากกรรม เขาก็ต้องไปต่อนะครับ มันมีแค่ มนุษย์แค่นั้นแหละที่เป็นสัตว์ประเสริฐสุด แสงสว่าง อยู่ตรงนี้อยู่ในความเป็นมนุษย์เพราะคุณจะทิ้งความเป็นมนุษย์แค่นั้นแหละ ให้เห็นว่ามนุษย์นี่เยี่ยมยอดแล้วนะ อย่าไปทิ้งความเป็นมนุษย์เหมือน หลวงปู่หลวงตา สำนักต่างๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นไหม หาว่าแบบเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างนั้นอย่างนี้น่ารังเกียจน่าสยดสยอง น่าสะอิดสะเอียนเป็นสิ่งที่เน่าเหม็นตั้งแต่เราอยู่ในท้องมารดา มีแต่น้ำเลือดน้ำหนองน้ำคำเขาบอกเออมีแต่สิ่งที่น่าเกลียดน่า ขยะแขยงแกบอก เออแต่ผมไม่ใช่แบบนั้นครับ ผมต้องพลิกกลับมา ต้องพลิกกลับมาให้เห็นว่า โอ้ มนุษย์นี่แหละ เยี่ยมยอดแล้วนะ มันคือกำไรชีวิตแล้วมนุษย์นี่ที่เกิดมาน่ะ ควรจะ สร้างในสิ่งที่ถูกต้องนะ ในสิ่งที่ถูกต้องก็ คิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละ อืม มโนดี วจีดี แล้วก็การกระทำดี นี่แหละครับคือสิ่งที่ถูกต้องประเสริฐสุด ซึ่งอยู่ในมรรค มรรคมีองค์แปด ของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ <coughs> ส่วนเรื่องศีลน่ะทิ้งได้เลยนะผมจะบอกไงทิ้งได้ทิ้งเถอะครับ นะของพราหมณ์เขา ศีลห้าศีลแปดอะไรพวกนี้ที่เขา บัญญัติมาให้พวกคุณรักษารักษาอยู่นั่นรักษาก็รักษาไปจนตาย ถามว่าได้อะไรอ่ะ ได้ไปเกิด ดีไหมได้ไปเกิด แต่ดีเป็นอจินไตย และคุณจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกไหมล่ะคุณรู้หรือเปล่ามันไม่มีใครรู้ ก็มันเป็นอจินไตย เออ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาฟังช่องผมผมตบให้พวกท่านกลับมาเป็นมนุษย์ อย่าไปหลบเล่นอยู่ในภพภูมินะครับ ออกมาเป็นมนุษย์นี่เบื้องต้นมาเห็นกายทำงานก่อน อืมอันนี้คือฐาน แล้วคุณจะเห็นธรรม โดยการฟังธรรมะจากผมจนเห็นธรรม นะอยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นแหละกายเวทนาจิตธรรม นะ มันจะรวมลงทั้งหมด ในสัมมาประธานสี่ อิทธิบาทสี่อิทธิห้าพละห้า นะครับ สัมโพชฌงค์เจ็ดโพชฌังโคสติสังขาโตนั่นแหละ จะยิงรวมเป็นเนื้อเดียวเลย นะครับ แล้วก็ เห็นมรรค มีองค์แปด ทำงาน โดยธรรมชาติ เขาเรียกว่าเห็นผลจึงเป็นปัญญา ปัญญาไม่ใช่ปัญญากะโหลกกะลาครับปัญญาพุทธะตรงนี้โอเคครับสาธุ